สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ หก เดือนพฤษภาคมอย่าลืมในส่วนของตัวบริการซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาห้องซิก บี พี อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี ที พี เอส แอล ชัดเจนอัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ Forex for You เทรดดีมีรางวัลตอนนี้เขามี PROMOTION ใหม่เพียบเลยนะครับนักทุนใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูในลิงก์นะครับตรงช่องแคปชั่นก่อนได้เลยนะ และในส่วนของการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM ครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าตลาดยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์และยูโรยังอยู่บริเวณช่วงของกลางตารางในเว็บไซต์ Finviz นะครับสะท้อนให้เราเห็นว่าตลาดนั้นอาจจะพลิกเข้าสู่ Risk Off Mode ตอนไหนก็ได้ครับปัจจุบันนี้นะครับนักทุนการเคลื่อนไหวของตัวดัชนี Dollar Index นะครับยังคงวนเวียนปรับฐานอยู่บริเวณแนวต้านสำคัญนะครับที่ระดับประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดสองแปด ครับผม หากว่ามีการปรับตัวขึ้นไปได้เกินจากจุดสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับนักลงทุนก็มีโอกาสที่เขาจะไปต่อนะครับแล้วก็แน่นอนว่าการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของดัชนีดอลลาร์นั้นจะสร้างแรงกดดันให้กับบรรดาสกุลเงินหลักโดยเฉพาะในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรครับผมทางด้านของนักวิเคราะห์มองนะครับว่ายูโรเนี่ยอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปย้อนผ่านระดับจุดเดิมได้นะครับเราอาจจะตีเป็นยอดตรงนี้ก็ได้นะนักลงทุนแถวๆประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์เจ็ดห้าห้า ถ้าหากว่ายังไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะย้อนกลับลงไปก็จะมีอีกนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยการเคลื่อนไหวของตัวยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับปัจจุบันยังคงวิ่งต่ำกว่าระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปดสองเปอร์เซ็นต์ ครับยังคงเป็นแรงหนุนนะครับให้ราคาทองคำยังอยู่ในทิศทางแดนบวกครับแต่การที่ตัวดัชนีดอลลาร์มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาก็ยังสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำเลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะย้อนกลับขึ้นไปสู่จุดสูงสุดเดิมก่อนหน้านี้ได้นะครับแม้ว่า คุณเจเน็ตเยเลนซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังจะได้ออกมาแถลงใหม่แล้วนะครับว่าคำพูดที่เธอเคยเอ่ยไปก่อนหน้านั้นทุกคนเข้าใจเธอผิดทั้งหมดเลยครับตัวนี้ก็เป็นแรงหนุนที่ทำให้ทองคำเนี่ยฟื้นตัวในช่วงของวันที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับแต่เราก็ต้องมาจับตาดูอีกแล้วว่าตัวทองคำนั้นจะสามารถย้อนกลับเข้าสู่โซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ได้หรือไม่หากท่านนักลงทุนกำลังถามหาว่ามีโอกาสหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ยังต้องเรียนแจ้งว่าหากยิวพันธบัตรยังต่ำกว่าระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะย้อนกลับขึ้นไปได้แต่เราก็คงจะต้องเฝ้าระวังตัวของดัชนี Dollar Index ด้วยนะครับเพราะถ้าหากว่าไม่ยอมย้อนกลับลงมาเนี่ยทองคำก็อาจจะขึ้นยากสักนิดหนึ่งครับ ไปดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันดีกว่าครับทุกท่านในวันนี้ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับธนาคารกลางออสเตรเลียจะออกแถลงการครับทุกท่านเกี่ยวกับหัวข้อนโยบายการเงินท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไงตรงนี้จับตาดูดีๆนะครับอาจจะมีผลกระทบกับในส่วนของตัวกราฟของเราครับโดยเฉพาะสกุลเงินออสเตรเลียทางฝั่งของธนาคารกลางนิวซีแลนด์ได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะต้องอยู่ในระดับต่ำแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับตัวนี้จริงๆแล้วอาจจะสร้างผลลบให้กับนิวซีแลนด์นะแต่ถ้าเราดูในตัวกราฟแล้วจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อ่อนค่าอะไรมากมายครับยังไงประเด็นนี้ก็ต้องติดตามอาจจะต้องรอดูตลาดจีนก่อนนะครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อตัวนิวซีแลนด์และก็ออสเตรเลียในเช้าวันนี้ครับ ก่อนจะจากลากันไปนักลงทุนครับเราฝากในส่วนของตัวตลาดในช่วงของคืนที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งนะครับดาวโจนส์ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปที่ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไปที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ติดลบไปนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของตัวดาวโจนส์เนี่ยสามารถปิดบวกไปได้นะครับเพราะว่าได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มวัฏจักรครับทุกท่านขณะที่ตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีก็โดนเทขายกันไปตามระเบียบนะครับกระแสเงินทุนไหลเข้าหาหุ้นกลุ่มวัฏจักรครับผมและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ